สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินนะคะ มาม่าผักบุ้งไทยนะคะ ผักบุ้งไทยนะคะ นี่นะคะ มาม่าผักบุ้งไทยจ้ะ นี่น่ากินไหมคะ นี่แล้วก็ผักบุ้งไทยปลาหมึกนะคะ วันนี้ฝนตกมากนะคะ น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมบ้านเลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็เลยมีมาม่าแล้วก็มีปลาหมึก มีผักบุ้งไทยนะคะ แล้วก็มาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาชิมกันได้เลยจ้ะ นี่ค่ะ กินแบบง่ายๆ เช่น เมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำเข้ามาเพราะว่าท่อระบายน้ำเต็มเต็ม ระบายไม่ได้แล้วคลองมันเต็มด้วย นี่น่ากินไหมคะเนี่ยปลาหมึกนะคะ ผักบุ้งไทยนะ ผักบุ้งไทย นี่นะคะน่ากินไหมล่ะจ๊ะ ร้านค้าก็ปิดเพราะน้ำท่วม ฝนก็ตกมามืดอีกแล้ว อืม ลืมเอาผ้าออก ใส่น้ำปลาหน่อยค่ะ ค่ะมากินกันได้เลยจ้า อืม อร่อยค่ะ นี่นะคะ ถ้าไม่เผ็ดก็ใส่พริกป่นที่เผ็ดแล้วค่ะ มันกรุงเทพตลาดก็น้ำท่วมไปไหนไม่ได้ บ้านบ้านก็น้ำท่วมซึมเข้ามา ไม่ท่วมหรอกค่ะแต่ซึม เพราะว่าคลองมันเต็ม ท่อระบายน้ำน้ำเต็มปิ่มเลยจะล้นท่อแล้วเลยมากินมาม่าผักบุ้งแดงนะคะปลาหมึก มาม่าแซ่บๆผักบุ้งแดงปลาหมึก อร่อยนะคะเนี่ยมงแม่ค้าก็หยุดหมดน้ำท่วมบ้านกันนี่ปลาหมึกนะคะ อร่อย อืมคือแบบง่ายๆนะวิทน้ำเหนื่อยค่ะเนี่ยวันนี้มาอีกแล้วมืดเลย อืมอร่อย ปลาหมึกปลาหมึกมากินกันได้เลย อืมอร่อยมาก ผักบุ้งแดงแดงนี่มีประโยชน์มากนะคะ ก็ผักบุ้งไทยแหละค่ะเรียกผักบุ้งแดง ถ้วยนิดเดียวจุกมาก หนึ่งห่อนะคะเนี่ยผักบุ้งแดง กำเล็กๆ แล้วก็ปลาหมึก ค่ะอร่อยจริงๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะวันนี้เรามา เมนูแนะนำของเราก็กินนะคะ มาม่าผักบุ้งแดงปลาหมึกนะคะรสแซ่บๆเผ็ดร้อนเลยจ้ะนะคะก็ขอจบคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีสาธุค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า